ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกับเมย์แล้วก็ ชาวแก๊งของพวกเราอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Dead Island นะ ไป
เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ไง ได้แล้ว
เออ
เออ ไป
เปิดดิ
You'd better talk to Dr. West. He's in charge here.
มันจัดมันเป็นนี่
You have to go through the locker room.
ปิดทางไว้ทำไม
The scientists here have started building barricades. Go.
ใครอยากเข้าห้องน้ำเข้าเลย
เฮ้ยพี่อ๊อฟมีบูปิน
ห้องไหน
เนี่ยในห้องน้ำแล้วก็มีหนังสืออีกห้องนึงอะตรงพื้นอะเห็นปะ
ใครก็เอาบูปินมวยตรงนี้
แล้วมันทำไมเดินติดกันวะเนี่ย
เอาไป
ไปอะ
มันไม่เข้าข้างหน้าใช่ไหมเฮ้ย ใช่ป่าวะ
เปิดเลยนะ เยอะตกใจตกใจนึกว่า
เปิดอันไหนเนี่ย
เดี๋ยวซื้อของก่อน
กันเลย
ออฟฟิศเหรอวะ
go let's go
นี่คือออฟฟิศเหรอ
จ๊อบดูเนี่ยนี่เนี่ย คาตา นะอะ
I'm sure you're wondering what you see, I'm sorry. If you don't,
เฮ้ย
เนี่ยเห็นปะคาตานะ
in that case,
ด อบ
อ้าว
ขอ
damage 500กว่าพี่อ๊อฟ
อะไรอ่ะ
อยากได้คันตนะ
อ่ะ
ปอนขอ
ทำอะไรยังไม่เสร็จเลยมึงให้ตังค์กูแล้วเหรอ800
ก็ quest มันค้างไว้ครั้งที่แล้วหรือเปล่า
ปอนสามที่
คุณได้ 800อ่ะมันได้ 1,200อ่ะ
ที่เรา หลุด
แล้วก็ได้มีดผีมาด้วย
สวยมาก
โย
ไหนไหน
ย่าปอนทำไมดีจังวะได้คาตาน่า
ไปซื้อมาเว้ย
ซื้อตรงไหนอ่ะ
โอ้
ซื้อมา3,000อ่ะ
ไปไปไป
ของพี่มันซื้อไม่ได้ไงประเด็น ของพี่มันหาไม่เจอ
เฮ้ยตรงนี้อ๋อ
The infected animal tore the driver right out of the car.
ไปไหน กันแล้วอ่ะเนี่
Sorry, but I didn't even try to help him.
ยซื้อจากอี เนี่ยแหละ
I didn't hear the driver screaming.
มันมี quest ขึ้นอีกอันหนึ่งอะทำ ป่ะ
Somehow I found the lab.
หรือว่าจะเอา ให้หมดก่อนอันเนี้ย
Prison. It's designed to house the worst of the worst. So it's a fortress.
Time is of the essence.
If the infection hasn't spread, then it may be
รับปะ
<sighs> the last safe place.
ครับ
รับ quest ไหน อ่ะ
The last chance
ขอ
any of us
ทำอาวุธ
ตรงพี่
have to
ก่อนแป๊บ
เมย์เหรอ
survive this.
รับเลยก็ได้มั้ง
รับเลยนะ
Frank was trapped in the
มันค้างไม่ได้
ไอ้นี่เหรอ
เออ
Let's do it.
มาดิอ่ะ
เฮ้ยดู
Thank you.
เสียงดูเสียง อ๋อต้องเข้ามาในนี้เหรอ เปิดเปิดเปิด
ไปช่วยนี่ในแลบเอ้ยใช่ปะวะ
เปิดได้ไหมอ่ะ
น่าจะใช่นะ
เปิดไม่ได้ รอรอรอถอยมาถอยมา
แป๊บนึง
เปิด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  ใครปิดประตูวะ เปิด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 
เปิดเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เอา
โดนซอมบี้ขังอ่ะ
Better.
มีใครมีฮิวบ้างฮิวให้หน่อยดิ
มีแค่ตรงนี้ไม่ต้องฮิวหรอกมั้ง
เออเขาก็ว่างั้นแหละ เอ๊ะ
มึงจะตื่นไหมเนี่ย
แล้วเปิดห้องไงวะ แล้วเปิดห้องไงอะ
ห้องนู้นแหละห้องนี้แหละห้องเปิด น่าจะใช่ปะวะ ไม่ใช่นี่ห้องที่เราได้ นี่ห้องนี้ห้องนี้
คาตานะนั่นเหมือนจะพังมากเลยเฮ้ย
แต่ขอเก็บของก่อนเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่กลับมานี่กลับมานี่มานี่ ไปกันทำไมมานี่กลับมานี่กลับมานี่ก่อนมา
แป๊บ
ยังไม่กลับขอหล่อยของก่อนไม่มีคน
นี่มานี่
ส่ง quest แล้วเหรอ
หล่อย ตรงนี้มีนาฬิกานะ
มันเสร็จแล้ว
You made it!
มันให้ค่ายตัวข้างในเฉยๆ
Frank found a way to turn.
เอ้ยตรงนี้มันมีของนะหนังสืออะ
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหม
มาเอาด้วย
เสร็จแล้ว
เฮ้ยหนังสือไหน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 
ห้องแรกด้านขวา
โมฟีนะ
เจอแล้ว มีแค่หนังสือก็บูปินยังไม่มี
ก็หมดนี่หว่า
บูปินก็ช่วยกันมองหาหน่อยนะ มันอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้
น่ะมันมี quest มาอีกแล้ว
รับไปดิ
ไป quest หลักเปล่า
ไป quest ตรงนี้ก่อนดีกว่าจะได้ craft อาวุธได้
The emergency generator
เออ
มันให้ ช่วยพวกนี้ก่อนนะดิหมูดู
is almost out.
quest ดิ
ช่วยให้หมดเลยเหรอ
เนี่ย เออ Help Scientist
อ๋อเอาไงอะ
เอองั้นเราไปช่วยให้หมดก่อน
ไปดิไปข้างล่าง ก่อนไป
I didn't want to worry Webb.
ไป
Unfortunately.
พี่เมย์ปะ
Yes.
อ่ะ
แล้วพวกนั้นมันอยู่ไหนอะ
The main fuse of the door.
เอ้ย อ้าว
อ่ะ เนี่ย
อ้าว
เห็น quest กันปะ
35เหรอ
เออ
ชื่อ quest อะ
อันที่สองอ่ะปั่น
โอเคเลือกแล้ว
พี่เห็นแล้วไปเลือกผิด
ซ่อมอาวุธไม่ได้อ่ะ
อ้าวเรารถอีกคันไปไหนแล้ววะ
เนี่ย เฮียสักอย่างนี้ดิเฮีย
ฮะ
เนี่ยสักเหมือนตัวนี้ดิ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เปียวดิ
จะยิงทำไมวะเนี่ย
ก่อนแม่งถึงต้องใช้
อุ้ย
แต้มเหรอวะ
เอาไว้ยามฉุกเฉินก็ได้มั้ง
มาแล้วหมดเลย
เฮ้ยโอ้โหย เยอะเหรออุ้ยอื้อหือกระเด็นเลย
ไอเวน ช็อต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  แม่งช็อตพวกเดียวกันได้ไม่ดีตรงเนี้ยแหละ
ไป
พี่ลอง
อ้าวไปด้านนอกไง
แป๊บหนึ่ง stamina หมด
ท่าทางจะมีปัญหาแล้วล่ะ
ใจเย็นๆทำไมอ่ะมีไดโนเสาร์อ่ะ
<laughs> ไดโนเสาร์อะไรล่ะ
ตัวก็ซีล่าเดินต่อก็ซีร่า
นี่ไงอะไรนะอะไรพาร์คปาร์คนะ
ฮะ
จูราสสิกพาร์ค
เออจูราสสิกพาร์ค
จูราสสิกเหรอ
เข็มลงไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตกจะตก
<laughs>
ไอ้ห่าไอ้ห่า
ไปปล่อยแม่งเหอะปล่อยแม่งเหอะ
อุ้ย
ช่างมันช่างมัน
ตาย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 
ตีได้ก็ตี ตีได้ก็ตีกัน
มันติดกรงเมื่อกี้มันติดกรง
อ่ะ พามาตีทำไมวะฟัน
มาเจ๊เรามาสำรวจก่อนดีกว่า
พามาเยี่ยมชมไง
มันมีอยู่โอ้โห
ตัวอะไรอ่ะ
เข้าเป้าเข้าเป้าไปจะเปิดประตู
อะอะ
เฮ้ย
แล้วนะ
อะอะอะ
ฟัน อ้าว ฟันไม่ช่วยเข้ามาทำไม
โอ้ย
มันออกจากกรประตูไม่ได้พี่ออฟ
แม่งเอ้ย
เอ้ยออกได้แล้วออกได้แล้ว มันเปิดเลยนะ
อ่ะ
<laughs>
<laughs> ตกใจหน้า มึงเสร็จยังเนี่ย
เข้าไปดิ อ้าวเฮ้ย
บอลมีอันตีปะวะ
ไม่มีใช้ไปแล้วเว้ย อืม อืม
ไปเข้าไปดิ เจ๊เป็นไร
<laughs>
บอสนี่หว่า
ไปเข้าไป
ก็บอสไง เอาตายเลย เจอถีบตายเลย รอบรอบ
ใส่ไม่ใช้มาชิตี้แล้ว
ลบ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  ไม่ฟัง
เหี้ย
Getting the hang of this.
เอาเร็วอัพ
โหตายตอนนี้ได้ไงเนี่ย thank you
หมดซีนเลย ก็ตายตอนจบไม่หมดเลย
ไม่อยากจะช่วยตุ๊ด
Okay.
เอ้เขาได้ อะไร
ไม่อยากจะ
We hit some
มา
ช่วยตุ๊ดเพราะมันคือ
kind of animal,
อาจารย์วุฒิเอ้ยอะไรมัน
and the car careened off the road and down an embankment.
ไม่มีที่ซ่อมเหรออ๋อมีนี่หว่า
เขาได้อะไรมา
ไอ้บูปินมี
Through the trees.
บูปินอยู่
The driver, my driver, is badly hurt.
นี่ไหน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 บูปินบูปิน
I think his leg is broken.
นี่เหรอ เอ้ยไหนซอมบี้มาเกิดใหม่ วะ
Wait, wait. I'm hearing something else too. What the fuck is that?
ตามเลยอุ้ยข้างหลัง
Something's coming.
อ้าว
God, it's
ซอมบี้โหสามคนน่าเกลียดเลย
หลบดิ
an orangutan. Fuck.
ปิดประตูหน่อยดิไม่ปิดประตูวะ
Jesus Christ. It's infected. It's the animal we hit.
ไหนอะ
It should be dead.
บูปินกุ๊กมา เอา
Why the fuck isn't it?
อะไรวะ เอาไปไป
อาวุธไม่มีแล้ววะ
มันไม่มีที่ซ่อมด้วยนี่
นี่
เหรอ
นี่ไงนี่ไงด้านหลังอะ
อาวุธจะม่องนะ ไป
อัปเกรดคาตานะ
คุกกับปอนเวลอะไรแล้วอะ
ฮะปันเวล30
โหเหรอ
โอ้โคตรเยอะอ่ะพี่เวล 23เอ้ยพี่เวล24เองอ่ะ
23 ฉัน 23เอง
แล้ว
เอ้ยมาดิ
โอ้ย
ที่
ถามอย่างหนึ่ง
ตุ๊ดมึง last shot หมดเลยนี่หว่า
กุ๊บได้ up skill level เปล่า
มีด้วยเหรอ
กุ๊บไอเห็นที่มันเป็นขึ้นรูป EX ปะ
เฮ้ยมันให้ลงไปข้างล่างเหรอ
ไหนวะ
EXP อ่ะไอที่มันเป็น
มันอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยมันให้ไปทางเนี้ย
รูปหัวกะโหลกสายซับสาย survival อ่ะ XP อ่ะ เห็นปะ
หัวกะโหลกไหนวะ ตัวพี่ไม่มี
เออแต่ตัวมันมีไง น่ะมันจะเพิ่ม XP 50% 100% 150% เนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันให้ทำยังไง
เอามายัง
โอ้ไอสัตว์โอ้ มันได้ทำอะไรเนี่ย
ให้โดดลงไปเหรอพี่เมย์
บันไดสิครับ
นี่
ไฟเหรอ อยากจะไฟเหรอ ไฟ
ไม่รู้เตรียมปืนไว้ก่อนแล้วอะเดี๋ยวได้เจอคนอีกว่าไม่เจอคนแล้วเจอผีแล้วล่ะงานเนี้ย
แป๊บนึง
อ้าวบุยครับผม
โอ้โห
ตัวนี้แม่งตายนี่หว่า
อ้าวไปไหนกันนะ ผมไม่รอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช็อต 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 โอ้โอ้
ฝากตีด้วย
โอ้โอ้กระเด็นกระเด็นเดี๋ยวมาตีเองไม่ต้องห่วง
ใครเขาจุดอะไร
ที่ปิดประตูไว้
มีเมาฟินิก
ปึ๊บ
มาเป็น
ทีเดียว
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่มีตรงนี้ฮัลโหล
ไหนอะ
นี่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 
ดูสิ
ทำอะไรกันหรอ ว้าวบูปิ้น
ที่ซ่อมอาวุธก็มีนะ
ปอนถือถังแก๊สไปด้วยก็ดีนะ
โอเคโอเค
โห มีตังดอก1,300
มีกระสุนอ่ะเนี่ยพันอ่ะ
มีที่
พอใน
เก็บอ่ะ
ซ่อมปะมีใช่ไหม
ไหนวะชั้นไหนวะ
อันนี้แหละ
โดนโดไปแล้ว
เอาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ข่าวดีคือลืมเอาปืนมา
หาย
พร้อมแล้วครับ
กดเลยกดเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้
แค่
อ่ะ
เวรกรรมไม่มีปืนเลยดิมีแต่ระเบิด
พร้อมนะ
อ่า
กดนะ
กดเลย
มันกดนะ
กดเลย โอเคมาละ
จากไหนวะทางหน้าเหรอ
หน้าไปข้างหน้า
ไปดิเฮ้ย
เปิดมาเจอผีนะระวังด้วยเดี๋ยว
ยัง
ยัง
ไม่ใช่ข้างหลังนี่เหรอ
ตกใจ โอ้
ลงไปลงไป
อ๋อ
เฮ้ยเหมือนเข้าไปกับบอส
โอ้
อุ้มถังไปด้วย
กรุ๊ปถ้าเกิดเราไม่ได้เนี่ย
นะ
ไม่ได้เป็นคนฆ่าเราได้ EXP ป่ะ
ได้
แต่น้อยใช่ไหม
มันก็ขึ้น EXP ไม่ใช่เหรอขนาดตอนขี่รถยังได้เลย
ใครอยู่ข้างหลัง
เอาใครไม่มีใครคนนำเลยเหรอ
นี่ไงอ้วนไง ไป
ไอ้คนอย่างฟันผีมันจะดีจริงๆเหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ้อ หอมแห้งแรงน้อยเออ
<laughs>
มันเกี่ยวไหมว่าถ้าเล่นตัวละครผู้หญิงแล้วมันจะเดินเดินช้ากว่าตัวละครผู้ชาย
ก็เมื่อกี้ก็กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เกี่ยวหรอก
ทำไมดนตรีมันแบบบีบคั้นเหลือเกิน
ไปไหนอะ เร่งอารมณ์นะพี่เมย์
อ้าวประตูเปิดเฉย อ้าวโง่อีกล่วง
อุ้ยร่วง อุ้ย
<laughs> ปิดประตูเฮียปิดประตูเฮียปิดประตูปิดประตู
เอามันออกมาได้ไงวะ
อุ้ยช่วยกันด้วยมันตกมันไหลมันไหล
มันแล้ว
เฮ้ยเฮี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 ย
หลัง
ข้างหลัง
เที่ยวหลัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้
เฮียอะไรแอนตูดไอ้สัตว์แอนตูดเหรอแอนตูดเหรอ
ถอย
ตูดไอ้สัตว์
ยิงถังแก๊สมันจะยิงถังแก๊สปุ๊
แอนตูดไอ้สัตว์
บถอย
อ๋อเช็คเช็คเช็คอะไรอะไรมึงไอ้ตุ๊ด
บอกว่าจะยิงถังแก๊ส
อะไร
อุ้มถังด้วย
ยิงเฮียอะไร เฮียอะไร
อุ้มถังมาด้วย
เช็ค
ไปไหนต่อ
ทางนี้
ไปก็ไปนู่นไง
ของปันมันไม่ขึ้นทางของใครขึ้นบ้าง
มึงก็เปลี่ยน quest ดิ
เองเปลี่ยน quest ดิ
quest ชื่อ
นี่สองอ่ะมันก็มีอยู่แค่สองนะ
ก็ดูอาชีพคนเล่นเยอะ
เออ มึงดูมึงโตอ่ะมึงโต ไปมึงดูเล่นไม่เป็นอีกเหรอวะ มึงเวล30ไงเนี่ยฮะ โอ้
ด้วยฝีมือที่แท้จริงยังไงล่ะ
เออ เลเวลแก่สุดกว่าคนอื่นด้วยนะเว้ย
เอออายไหมเนี่ยไอ้สัตว์
แต่มันเก่งที่ฝีมือไง อะไรประมาณเนี้ย
เหรอไอ้ตูนกูเห็นฟันมั่วอย่างเดียวเลยเฮีย
อาจจะช่วยประโยชน์ได้เยอะแล้วกัน
ปอนไม่ใช่ เก่งที่ฝีมือเว้ยปอนไหลเก่งเว้ย
วิชา
ปอนชอบไหลชาวบ้าน
วิทยา วิชาวัด
<laughs> เก่งเรื่องหลอย
อะไร
ฉายาปอน
วิชาดี
โอเคได้ละ
ดีเจ๊มาดิ
เฮ้ยมีบูปินนะข้างในอะ
มีบูปินเปล่า
Thank you.
ไหน
แล้วแล้ว
เอาเจอแล้วโอเค
Seriously. Talk to Dr.
เอาบูปินด้วย
West.
Level up
90 บาทครับ90 บาทครับผม rifle mod อะไรวะ
ฮะ
หมดไรเฟิลเปล่า
run mod อะไรวะ
ก็สำหรับ part นี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
มาแล้ว
รอชม part ต่อไปกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
หมาบอย